นกสะบัดหน้าเกิดจากอะไร คลิปนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ผมหนุ่มนกริกครับ น้องๆนะครับ ก็ทักมาพี่นกผมเนี่ยมันสะบัดหน้า มันเป็นอะไรครับ พี่บอกได้ไหม คลิปนี้ผมก็เลยจะมาบอกว่าสาเหตุที่นกเวลานกเนี่ยบางตัวเนี่ยอยู่เฉยๆมันจะสะบัดนะครับสะบัดหัวสะบัดหน้าครับ คือมันเกิดจากว่านกเนี่ยมันไม่สบาย มันเป็นหวัดนะครับ พอมันเป็นหวัดมันไม่สบายเนี่ยมันเหมือนสะบัดน้ำมูกทิ้งนะครับ ทีนี้เนี่ยพอสะบัดปุ๊บมันก็จะเอาจมูกมันเช็ดกับคอนปืนถูกไหมครับ เช็ดกับคอนปืนแล้วก็เช็ดกับคอนกลางประมาณเนี้ยนะ ทีนี้เนี่ยพอนกมันไม่สบายเนี่ยมีน้ำมูกนะครับ มันก็จะสะบัด สิ่งที่เราทำได้นะครับ อย่างแรกคือไม่ต้องเอานกไปตากแดดครับ เอาไว้ในร่มเอาไว้ในบ้านก่อน แล้วก็เอายาไบโอ B12 เบื้องต้นเนาะเอายาไบโอ B12 สัก 1 ช้อนชา ผสมน้ำครึ่งถ้วยให้มันกิน ติดๆกันสักวัน 2 วันนะครับ แล้วก็ดูอาการอีกทีหนึ่งถ้ามันยังไม่หายนะครับ ก็เอายาแก้หวัดให้กิน หรือเอายาฟ้าทลายโจรให้กินก่อนก็ได้ เสร็จแล้วก็เอายาแก้หวัดของนกเนี่ยครับให้มันกิน ดูว่ามันหายไหม คือนกเนี่ยมันเป็นหวัดครับ มันไม่สบายจากภายใน มันก็จะมีน้ำมูก แต่บางทีเรามองไม่เห็น เพราะถ้าน้ำมูกมันมาตันอยู่ที่จมูกเราจะมองเห็นถูกไหม แต่ถ้ามันไม่ตันเนี่ยมันก็เหมือนจมูกโล่ง แต่อาการที่มันสะบัดก็คือมันสะบัดน้ำมูกทิ้ง ดังนั้นลองกลับไปเช็คนกของเรานะครับ ถ้าว่ามันมีอาการสะบัดหน้าเนี่ย เราก็ทำอย่างที่ผมบอกนะครับ แล้วก็จะช่วยให้นกดีขึ้น แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ผมหนุ่มนกริก สวัสดีครับ